สวัสดีค่ะ ก็หงอยเหงากันเป็นแถวไปเลยนะฮะ เจ้เล้งเองบางทีก็ หงอยๆยังไงนะฮะ เรื่องหน้าเนี่ยไม่ยอมปล่อย หลายคนทักมาเลยว่าอุ้ยทำไมเจ้เล้งหน้าใสหน้าขาว ทั้งที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแต่งหน้า ใช้ทาครีมบำรุง สิ่งแรกคือเช้าขึ้นต้องล้างหน้าด้วยโฟมอันนี้แต่ต้องมีแปรงอันหนึ่งแปรงสำหรับล้างให้สะอาด เวลาแปรงตัวนั้นดีนะคะ ไอ้ที่เราค้างๆอยู่ในรูขุมขนมันก็จะหลุดออกไปหมด จากนั้นก็เช็ดโลชั่น3ขวดเลยค่ะ ทีละขวดนะคะ ต้องใช้เป็นโทนเนอร์ก่อน แล้วก็ใช้เป็นน้ำผึ้ง แล้วก็ใช้เป็นครีมน้ำนม เช็ด3ตัวตอนเช้า แล้วทากันแดด แค่นี้เองค่ะ กันแดดจะเคลือบให้หน้าเราใสและเบา กลางคืนเจ้เล้งก็เช็ด3ตัวหนักหน่อย กลางคืนเราจะพัก อยากให้หน้ามีการฟื้นฟู เจ๊เล้งก็จะใช้ครีมบำรุงตัวนี้ หลังจากทาโลชั่นเสร็จแล้วทาครีมบำรุงแล้วเคลือบด้วยตัวนี้ อันนี้เป็นอัมพูของเกาหลี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันนี้ดีค่ะ มันเป็นเหมือน เจลน้ำใสๆข้นๆ เป็นเหมือนเมือก เจ๊เล้งก็จะบีบ ทาทั่วหน้าลงมาที่คอด้วย นะคะ อย่าลืมลงคอด้วย รอบดวงตา ตัวนี้คลึงคลึง เวลาคลึงรอบดวงตาเอานิ้วนางเนี่ยคลึง เวลาบีบเนี่ยขึ้นมาหลอดหนึ่ง แล้วก็คลึงรอบดวงตาให้ทั่วๆ แล้วก็ไหลมาที่หน้าหลอดหนึ่งหน้าหนึ่งพอดี ลงคอด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมบำรุงเมื่อกี้แค่นั้นเอง ชุดนี้ถามว่าแพงไหมไม่แพง ก็ประมาณ ครีมล้างหน้า500ไอ้นี่เท่าไหร่ 1,200 1,300 1,300 2,600 2,600 3,800 4,300 ก็ประมาณ 5-6,000 บาทเองทั้งชุดนะคะ ก็ได้สวยเลยใช้ได้ประมาณ 8 เดือน โอเค ทาเช้าเย็นนะคะ สลับกัน เจ๊เล้งบอกได้เลย น่าจะได้งี้ เจ๊เล้งตอนแรกก็ไม่เชื่อ เครื่องสำอางแพงๆเดี๋ยวนี้เลิกหมดเลยไม่ได้ใช้ ประหยัด แพงเครื่องสำอางโลชั่นเนี่ย ซื้อแบรนด์ดังๆ ขวดหนึ่งเป็นหมื่นนะคะ ขวดหนึ่งเป็นหมื่น เดี๋ยวนี้ ยิ่งลาพารี 20,000 กว่า ใช้ก็อย่างนั้นแหละ ปรากฏพอมาใช้อย่างนี้ ดีทันทีเลย ใช้ชิเชโดขวดหนึ่งก็หลายพัน เฉพาะโลชั่นตัวเดียว เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ดีกว่าค่ะ เนี่ยใช้แล้วหน้าใสสำหรับคนที่ใช้ชิเชโดเจ๊เล้งก็เห็นหน้าธรรมดา ไม่ได้ใสเนียนนี่ไม่ได้รองพื้นนะคะ ไม่ได้รองพื้นทาแป้งฝุ่น แล้วก็แป้งไนล่าตลับละ100 กว่าบาทที่เจ๊เล้งขาย เท่านั้นเองแล้วปัดแก้ม แต่งตาหน่อยเดียวเอง ง่ายๆเลย ไม่ต้องเยอะแล้วถูก ไม่ต้องซื้อต่อไปนี้นะคะ ฟ้าเนี่ยกำหนดทดสอบพวกเราแล้วโดยการปล่อยโรคออกมา นี่มันเป็นกันทั่วโลกหมด ตอนแรกจีนก็โทษว่าอเมริกามาปล่อยเชื้อเขา ตอนนี้มันไม่ใช่ละอเมริกาตายเยอะกว่าจีนอีก ก็ไม่ใช่มันก็หาทางรักษาไม่ได้ แล้วก็คงจะอีกยาวเศรษฐกิจแบบนี้คงจะไม่ใช่แป๊บเดียวนะคะ คนที่มีเงินเก็บก็ดีไป คนที่หาเช้ากินค่ำนี่เจ้เล้งสงสารมากเลยพนักงานก็โดนทั่วหน้าเจ้เล้งก็ยัง บีบเด็กเลยส่วนหนึ่งเพราะว่าอันนี้บีบแบบดัดนิสัยหน่อยนึงพวกชอบหยุดชอบพักผ่อนชอบนอนอยู่บ้านพักผ่อนชอบไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยก็ให้มันรู้ว่าเอาเวลาไม่มีเป็นไงตอนนี้มึงไม่อยากหยุดกูให้มึงหยุด ตอนกูไม่อยากให้มึงหยุดมึงอยากหยุดกันจังเลยนี่แหละค่ะนิสัยดูซิตอนนี้เจ้านายใหญ่ละนะคะจริงๆเดือดร้อนไหมเจ้เล้งไม่ได้เดือดร้อนหรอกเพราะเจ้เล้งมีธุรกิจหลายอย่างได้ง่ายๆมีส่วนหนึ่งไม่ต้องลำบากแต่ก็บางครั้งก็ต้องทำตามเทศกาลบ้าง ประหยัดไหมตัวเจ้เล้งประหยัดมากเลยจริงๆนะคะไม่ค่อยได้ใช้อะไรวุ่นวายแต่เวลาจะให้คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเสียดายเช่นอยากจะทำบุญแจกของคนกินไม่เสียดาย นอนๆก็คิดเลยนะคะอย่างอาทิตย์เนี่ยวันพุธเนี่ยเป็นราดหน้าในดิ่งเจ้านี้อร่อยเขาขายอยู่ในกรมสวัสดิการทหารอากาศ ทหารนี่เขาห้ามขายแพงแต่อร่อยแต่ว่าห่อนี่เขาคิดเจ้เล้งห่อละ50 บาทก็ไม่เป็นไรก็ 25,000 ก็ทำไป ก็แจกทุกวันพุธนะคะพุธนี้เป็นราดหน้าในดิ่งเขาจะใส่เป็นถุงๆแล้วหิ้วไปนะคะแต่ผัดร้อนๆเจ้เล้งห้ามผัดจากบ้านมาเดี๋ยวบูดนะคะแล้วเราไม่เห็นสะอาดไม่สะอาดให้ผัดหน้าบ้านแล้วแพ็คแพ็คแพ็คแล้วทุกคนมาหิ้วไปแต่จะช้าหน่อยงวดนี้เช้านี้เช้าวันพุธจะเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้านะคะ500 ชุด ก็คงจะต้องเกือบ100 ชุดให้ลูกน้องเจ้เล้งบ้างลูกน้องเจ้เล้งไม่ค่อยได้กินกันเลยเหมือนกันนะคะพอไปออกไปตะบบไม่ทันที่แจกง่ายๆแต่เช้าเนี่ยลงไปปั๊บข้าวมันไก่เหลืออยู่30 ชุดลูกน้องก็ได้กินกันไม่ทั่วหน้าก็เอามาแจงแบ่งกันเอาขาเอาคอมากินให้หมดไม่ให้ทิ้งนะคะก็เป็นวิธีที่ทำบุญแบบเผื่อแผ่กันเจ้เล้งชอบแบบนี้เอาล่ะเจ้เล้งเห็นเจลล้างมือหายากมากวันก่อนโพสต์ปั๊บแย่งกันแป๊บเดียวหมดเลย เดี๋ยวมานะคะวันที่ไม่เกิน ต้นเดือนมีนามาแน่นอนแล้วก็จะขายราคาเดิมใครไม่ต้องมาด่าเที่ยวนี้เอาต้นเดือนพฤษภาพูดผิดค่ะต้นเดือนพฤษภานะคะ ต้นเดือนพฤษภามาแน่นอนนะคะแล้วก็ขายราคาเดิมแต่เที่ยวนี้ ไม่เอาสลากเขาละเอาเจ้เล้งเป็นรูปเจ้เล้งปิดรับประกันของเลยว่าอย่างดีแล้วก็ขายถูก เสร็จแล้วเจ้เล้งก็อยากทำบุญต่ออีกเห็นว่าเจลล้างมือกับแอลกอฮอล์เนี่ยขาดมากเลยแล้วก็ขายกันแพงมาก เจ้เล้งนำเข้าต่างหากมา2ตู้เป็นแกลลอนแกลลอนละ2 ลิตรกับ5 ลิตรนะคะถ้าจำไม่ผิดมาแจก แต่ขอแจกเป็นโรงพยาบาลกับหน่วยราชการที่ขาดแคลนจริงๆเพราะจริงๆตอนนี้เมืองจีนเขาก็ไม่ค่อยยอมให้ส่งออกให้เป็นโควต้าสั่งเยอะๆเขาก็ไม่ให้ เจ๊เล้งก็ได้มาส่วนหนึ่งนะคะก็ได้2ตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นแกลลอนสำหรับมาแจกหน่วยราชการ หน่วยราชการหรือโรงพยาบาลต่างจังหวัดหรือที่ไหนที่ขาด ให้ส่งเมลมาร้านเจ้เล้งได้นะคะ ส่งเมลมาร้านเจ้เล้งดูใน Google เอาก็จะเจอเมลร้านเจ้เล้งได้ ส่งเข้ามาแจ้งเขาไว้ว่าจะขอรับบริจาค แล้วถึงเวลาวันที่มาท่านมารับได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีอาจจะมีไปทำกับรายการคุณบ๊วยที่รายการคน อวดผีหรือคนอะไรผี ฮะ ช่องส่องผีใช่ไหม ช่องส่องผีของคุณบ๊วยนะคะ ก็จะให้บ๊วยเป็นคนไปประกาศแจกบ้างส่วนหนึ่ง ก็จะร่วมกันทำเพราะว่า2คอนเทนเนอร์ก็ค่อนข้างเยอะ ก็หลายล้านนะคะ หลายล้านบาทเลยค่ะ ไม่ใช่ถูกๆก็อยากจะทำนะคะ ตอนแรกจะซื้อเครื่องฉายแสง UV ให้ ดูแล้วถ้าซื้อมาแล้วหมอไม่รักษาไม่มีคนดูแล maintenance มันก็เจ๊ง เดี๋ยวก็พัง เอาล้างมือกับแอลกอฮอล์ดีกว่าแน่ๆ ก็หลายล้านบาทก็จะบริจาคนะคะ แต่ว่าให้หน่วยราชการเขียนมาแล้วกันส่งเมลมาให้แน่นอน สำหรับอยู่บ้านร้านตัดผมปิดดูแลตัวเองยังไงนี่ค่ะ แบตเตอเลี่ยนช่วยตัวเองได้เลยนะคะ ไม่แพงเลยเจ้เล้งเอามาขายถูกๆ ตัวเนี้ยแค่200กว่าบาทเอง245 บาท อันนี้สำหรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ มีหลายแบบเลยค่ะหลายรุ่น ถ้าตัวใหญ่พวกนี้นี่ ตัดเองได้เดี๋ยวนี้เขาจะมีแผ่นรองข้างล่างไม่ให้ถูกเนื้อเรานะคะ ตัดผมเองเจ้เล้งเห็นเด็กหน้าบ้านลูกน้องเจ้เล้งเนี่ยกลางคืนมานั่งตัดผมให้กันเองมานานละโดยการซื้อแบตเตอรี่ยนอันนี้ไปใช้ แพงสุดคือ300กว่าบาทเองที่เจ้เล้งขายคือตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะเนี่ย ตัดผมเองได้เลยผู้หญิงผู้ชายนะเจ้เล้งมาเอิญโชคดีงวดนี้ไปตัดทรง skinhead มา ยาวยังไงเราก็ชนะอยู่ดี <laughs> เพราะอะไรเนี่ยค่ะยาวยาวเยอะนะคะแต่ก็ดีเลยได้ไว้ผมยาวพอดีชุดนี้ดีค่ะเนี่ยค่ะ ชุดนี้250เอง ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะอันนี้ค่ะสั่งซื้อได้เลยนะคะลองแชทเข้ามาในไลน์ถามมีทั้งหมดเกือบ10แบบนะคะแล้วราคา200กว่าแพงสุด300กว่าเท่านั้นเองไม่ได้แพงซื้ออันใหญ่อันเล็กอันตัดให้ลูกได้ด้วยนะคะไม่ต้องไปเสียเงินเลยอันนี้เจ้เล้งแนะนำวิธีประหยัดเงินต่อไปเนี่ยพระเจ้าทดสอบชีวิตพวกเราละให้พวกเราประหยัดให้รู้จักช่วยตัวเองเพราะหลังจากละเริงกันมานานพวกเราทำร้ายตัวเราเองทั้งนั้นค่ะอย่างที่บอกนะคะอย่างเจ้เล้งไปเที่ยวเขาใหญ่ไปในป่าขณะนี้เขาทำโป่งน้ำให้สัตว์กินคือคุณพี่คนนี้เป็นคนดีมากอายุ80เป็นป่าไม้ เมื่อก่อนป่าไม้เขตอยู่เขาอยู่เขาใหญ่มานาน นี่วันนั้นแกชวนเจ้เล้งไปเดินในเขาแหลมมั้งฮะที่เขาไม่ให้คนเข้าก็ไปดูแกไปสำรวจป่าปรากฏพอไปสำรวจป่านี่ชอบใจมากเลย โหข้างนอกร้อนจะตายแต่ว่าข้างในเย็นสบาย13 องศา14 องศาบอกได้เลยว่าสุดยอด จริงๆนี่เจ้เล้งอยากไปนะเนี่ยไปก็ได้เขาบอกไม่เป็นไรตรงนู้นเขาไม่ได้มีอะไรอย่างนี้อากาศบริสุทธิ์มากเลยเขาไปทำโป่งน้ำโป่งน้ำคือขุดให้เป็น ใหญ่ๆขึ้นมาโอ้โหเขาว่ากระทิงแรด ช้าง เต็มเลยออกมาตื่นเต้นเร้าใจนะคะมีโอกาสจะต้องไปแน่ๆเลยเอาวันนี้ก็คุยคร่าวๆว่าช่วยดูแลตัวเองได้โดยที่ตัดผมเองนะคะกรรไกรร้านเจ้เล้งก็มีตัดผมของคุณผู้หญิง100 กว่าบาทเองของเมืองจีนก็ประทังใช้กันเองไปก่อนตัดกันเองฝึกไปฝึกมาหน่อยตัดผมเองได้หน้าเจ้เล้งก็เนี่ยบำรุงแค่นี้ไม่ได้เยอะไม่ชอบใช้เงินเยอะชอบเก็บเงินแล้วก็แจกเขาไม่เสียดายนะคะอย่าลืมพุธนี้เรามีราดหน้าแจกนะคะผัดร้อนๆวันนี้เราจะทำของเนี่ยหลายคนไม่นึกถึงเรื่องนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักกุนเชียงคืออะไรนะคะกุนเชียงดีๆเขามีขายเยอะแยะหลายเจ้าร้านเจ้เล้งก็มีขายยำกุนเชียงกินยำกุนเชียงกินเราไม่ใช้ผงชูรสเราใช้ผงซุปปลา ผงซุปปลามีประโยชน์นะคะผงซุปปลาพวกนี้ทำจาก กระดูกปลา ก้างปลากระดูกปลาไอ้พวกพุงปลาที่เวลาญี่ปุ่นทำแล้วไม่ได้ใช้พวกนั้นเขาก็มาทำเป็นผงซุป กับปลาตัวเล็กๆที่มีแคลเซียมไม่เหม็นคาวยืนยันมีแต่ความอร่อยลูกค้ากลัวเหม็นคาวซื้อแต่ผงซุปผักพิษ ผงซุปปลาเวลาทำน้ำแกงอร่อยกว่าผงซุปผักนะคะเจ้เล้งจะใช้ผงซุปปลาแล้วทำน้ำแกง ไข่ตุ๋นได้ไหมโอ้โหได้เลยหอมหอมกว่าผงซุปผักผงซุปปลาหอมกว่านะคะบอกตรงๆว่าอร่อยกว่าเยอะผงซุปผักสำหรับพวกที่จะกินเจ นะคะมังสวิรัติเจ้เล้งก็ใช้อย่างเงี้ยเจ้เล้งวันนี้จะยำกุนเชียงนี่มีของที่ทุกคนเห็นน้ำลายหยดทำเองนะคะจริงๆเจ้เล้งเป็นคนไม่กินข้าวเหนียวทุเรียน ไม่ กินหวานทำหมอกของหวานไม่ค่อยเป็นข้าวทุเรียนมาให้เยอะจังเลยไม่กินไม่ได้ทุเรียนห่ำๆเวลาทำข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยให้ดูว่าก็ทำเป็นนะคะแต่จริงๆกินนิดเดียวกลัว อ้วนและแก่แล้วก็แต่จริงๆโชคดีเป็นคนไม่มีเบาหวานนะคะอันนี้เจ้เล้งก็บีบมะนาวใส่พริกวันก่อนตำแล้วเหลืออยู่ไม่ได้สดสวยนะค้างคืนมา 2-3 คืนแล้วทำอะไรกินไม่รู้แล้วมันเหลือก็เลยเอามาบีบมะนาวมาบังเอิญบ้านเจ้เล้งปลูกมะนาวเองนะคะตอนนี้โอ้โหมะนาวดกมากเลยปลูกมะนาวไปประมาณ50ต้นค่ะนี่ค่ะเวลายำเนี่ยไม่ใส่ผงซุปหรือไม่ใส่ผงชูรสไม่อร่อยแต่เราเลือกที่จะไม่กินผงชูรสเราก็ใส่ผงซุปแทนนี่เป็นปลานะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้พอ หลอดหนึ่งเนี่ยกินได้หลายครั้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ง่ายๆเองมะนาวพริก เจ๊เล้งเป็นคนยำชอบกินหวาน หน่อยเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนี่มันน้ำปลา ไอ้กุนเชียงจะหวานหน่อยเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะ เนี่ยค่ะพอดีมีขิงอ่อนอยู่บ้านเรายำแบบใส่ขิงนะคะ จะได้ล้างโควิดได้กินอาหารพวกนี้มันจะได้ป้องกันโรคได้นี่ค่ะ จริงๆต้องมีกระเทียมหน่อยลูกน้องไม่ได้บีบไม่ได้สับกระเทียมมาให้ หัวหอมค่ะ กุนเชียงก็แบบที่เขาสอนใน YouTube นะคะเขาเอาไปต้มน้ำหน่อยแล้วก็มาคั่วกระทะ แต่เวลาจะยำเนี่ยนะคะอย่าใส่อย่าทำให้ซะจนแข็งเกินไปนี่เมื่อเช้าใจร้อนนะคะไหม้หน่อยนึง พริกค้างคืนไม่สวย แต่มีของเก่าต้องเก็บมากิน เปรี้ยวไปหน่อย จริงๆต้องพริกสดๆนะคะพริกค้างคืนไม่ค่อยหอม เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลย ลองไปทำกินกันเอง นะคะไม่ต้องไปสั่งตลอดโอ้โห สั่ง ค่ารถที200กว่าเสียดายตังค์เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลย นี่เดี๋ยวมาโรยหน้าหน่อย วิธีทำกินง่ายๆอย่าลืมนะคะหลายคนลืมกุนเชียงเด็กเนี่ยบอกกินกุนเชียงไหมอีอะไรอ่ะอีอะไรอ่ะกินกันไม่เป็นเพราะ รุ่นหลังนี้ไม่ค่อยให้กินกุนเชียงกัน เจ้เล้งใส่มะเขือเทศหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบทานมะเขือเทศ มะเขือเทศทานแล้วดีนะคะบำรุงเลือด แต่มะเขือเทศจริงๆต้องล้างสะอาดสะอาด หนอนเยอะ นี่ไปปลูกเองไม่ชนะนะคะ รู้เลยไม่ชนะสวยใช้ลูกข้างนอกแต่ข้างในเป็นหนอนนี่ให้ไปฉีดยา ฆ่าหนอนแต่ยาที่เจ้เล้งให้ฉีดเราไม่ได้ซื้อยาฆ่าแมลงเราเอา เหล้าที่99ดีกรีเนี่ยค่ะมาแช่กับ ยาเส้น แล้วผสมน้ำ1:500 ส่วนเลยเพราะแรงไปนี่แย่นะคะไม่ได้ เนี่ยค่ะแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ได้กินละ เนี่ยกินกันทั้งบ้านได้เลยเห็นไหม คล้ายๆส้มตำเลย เดี๋ยวเราแช่ไว้แป๊บนึงมันก็อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ทานได้ละ ผงซุปปลาอร่อยนะคะผงซุปปลามีประโยชน์เพราะว่าผงซุปปลาเนี่ยช่วยเรื่อง มันมีแคลเซียมทำให้มีแคลเซียมเสริมสร้างแคลเซียมได้นะคะแล้วก็เวลาทำกับข้าวผงซุปปลาจะหอมกว่าผงซุปผักนะคะอร่อยกว่าเยอะเลยเวลาทำน้ำแกงเจ้เล้งก็ไม่ใช้ทิชชู่ส่วนมากจะใช้เป็นกระดาษเปียกเนี่ยค่ะที่ร้านเจ้เล้งขาย120แผ่น55 บาทขายดีมากเลยจะหมดอยู่แล้วเนี่ยสั่งไปไม่รู้จะได้ไหมตอนนี้ทุกแห่งทั่วโลกอิตาลียุโรปเขาซื้อพวกนี้กันเยอะมากเลยเพราะว่าเขาคือถ้าคนนั่นจะใช้กระดาษเปียกมากกว่าใช้ทิชชู่เนี่ยค่ะมันจะมีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้มันเปียกและเช็ดแล้วมือสะอาด นะคะเนี่ย เจ้เล้งก็ใช้เช็ดทั่วไปหมด หรือไม่บางทีก็ใช้เป็นผ้าคีริ้วดีสุดนะคะจริงๆวิธีรู้จักประหยัดรู้จักใช้ชีวิตให้เป็นก็ไม่ลำบากยามมีต้องรู้จักเก็บไม่ใช่ไปละเริงเวลาไปละเริงเสร็จเนี่ยยามมีเที่ยวเมืองนอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเราถามว่าเราตังที่ไหนเที่ยวได้แต่มองเขาตาปิบๆบังเอิญรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เวลากดปั๊บ500 บาท300 บาท1,000สามารถไปญี่ปุ่นไปเวียดนามไปเขมรได้เลยบางคนที่พอพูดภาษาได้ก็ไปกันเองแม่ลูกชวนแม่ไปลูกชวนแม่ไปเพราะพูดภาษาได้ทุกครั้งที่ไปเราเสียค่าเครื่องบินแค่นั้นแต่อย่าลืมมันมีค่าที่พักค่ากินค่าอยู่ค่าต้องซื้อของมันเป็นเงินที่ไม่ได้คิดล่วงหน้ารูดบัตรเครดิตแล้วมาผ่อนนั่นแหละเป็นหนี้กันทุกครัวเรือน หยุดอยู่กับบ้านประหยัดประหยัดอุดหนุนในไทยเรากันเองเถอะค่ะเอาเงินไปให้เมืองนอกกันหมดนะคะแล้วทุกคนก็ตอนนี้ย่ำแย่กันหมดพอมีแบบนี้ปั๊บเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนต้องหยุดมันไม่ใช่แค่บ้านเราอย่าด่าใครด่าใครไม่ได้เลยตอนนี้นะคะทั่วโลกเหมือนกันหมดที่อื่นแย่ยิ่งกว่าเราบ้านเรายังค่าครองชีพถูกมากนะคะมีเงิน5 บาท 10 บาทก็กินได้แต่ที่อื่นกินไม่ได้จริงๆนะคะเราลองดูนะคะใช้ชีวิตให้เป็นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้ อย่าลืมนะคะพุธนี้ราดหน้าตอนเช้าประมาณ 8 โมงเช้านะคะมารับประทานกันร้อนๆค่ะสวัสดีค่ะ